สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็กลับมาอีกแล้วนะครับกับผมโอมนะครับผม จากช่อง Giant Trader นะครับ <laughs> ก็วันนี้ก็เป็น OTC นะครับ OTC จะ มาเทรดกันในจำนวน 5 ไม้นะครับ 5 ไม้ของผมก็จะเป็น ช่วงนี้ก็จะเทรดอยู่ที่ 5 ไม้ต่อ 1 วันนะครับ ผมก็จะเทรด ไม่ได้มีเป้าหมาย เรื่องของ เงินนะครับ เป็นเป้าหมายของจำนวนไม้นะครับ จำนวนไม้แล้วก็เรื่องของ ระบบการเข้าเทรด แล้วก็จำนวน win นะครับผม 5 ไม้นะครับ จะแพ้ทั้ง 5 ไม้ก็คือแพ้นะครับ ถ้าชนะ 4 ไม้นะ1แพ้ 1 ไม้ก็โอเค แต่ถ้า มันจะออกมายังไงก็ได้นะครับ ก็คือว่ารับไปนะครับ ก็แต่ว่าเราจะ มาวัดกันที่ผลสภาพจิตใจของเรานะครับ ว่า เรารู้สึกต่อ ระบบเรารู้สึกยังไงต่อการเทรดของวันนี้ผลงานของวันนี้ที่เราทำไปนะครับ จะทำให้ดีที่สุดนะครับ ก็มาเข้าออเดอร์กันเลยนะครับออเดอร์แรกนะครับ ออเดอร์แรกนี้ก็ จะเป็น ขาขึ้นนะครับกราฟ ผมก็จะเทรด กดขึ้นตามไปนะครับกราฟ break แนวขึ้นไป แต่ โอเคครับ ตอนนี้ก็น่า จะลงอยู่นะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าจะยังไงนะครับ ไม้นี้จะ win หรือจะ loss ยังไง นิดเดียวนะครับ นิดเดียวจริงๆนะ <laughs> ได้ราคาไม่ดีนะครับ นี่ผมกดไปเลยนะครับ จากไม้แรกไม้ที่2ผมก็จะเข้าเลยนะครับ แท่งต่อไป ก็ เห็นว่ามีแรงซื้อจากแท่งก่อนหน้า ขึ้นมาบนแนวนะครับ ผมก็ พอเปิดแท่งต่อไป ผมก็กดเข้าออเดอร์เลยนะครับ น่าจะขึ้นต่อนะครับเบรกแนวขึ้นไปนะครับ ผมก็ไม่ได้รอให้เกิด rejection ข้างล่างก่อนนะครับ ก็กดขึ้นไปเลยนะครับ ถ้าปิดเขียวก็ น่าจะ win นะครับ แต่ถ้าปิดแดงก็ น่าจะแพ้นะครับ ต้องดูอีกทีนะครับ ไม้นี้ก็ <laughs> win นะครับ โอเคครับ ก็เห็นอยู่แล้วนะครับว่ามีเส้น SMA 5 ได้ดันขึ้นไป แล้วก็มี แรงซื้อเติมขึ้นไปนะครับ ประกอบกับเป็นเทรนขาขึ้นด้วยนะครับ ขาขึ้นเล็กๆนะครับ อันนี้มาดู มาดูออเดอร์ที่ 3 กันนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ ออเดอร์ที่ 3 ออเดอร์นี้ก็เป็นเทรนกราฟขาขึ้นเหมือนเดิมนะครับ ผมก็จะเทรด สวนแนวลงมานะครับสวนเทรนลงมานะ จะเป็นเห็นว่า แท่งก่อนหน้า จะขึ้นไปแล้วก็บนแนวทะลุแนวไปนิดนึงแล้วก็เกิดการ reject ลงมา มาปิดใต้แนวเกิดแท่งออเดอร์ก็ ขึ้นไป reject แล้วก็กด ลงมานะครับ ก็รอดูกันนะครับว่าแท่งนี้จะเป็นยังไงนะครับ ออเดอร์นี้จะเป็นยังไงขอโทษทีนะครับออเดอร์นี้จะเป็นยังไงนะครับจะ win หรือจะ loss นะครับ มาดูนะครับ โอเคก็ปิดเป็นเขียวนะครับแต่ก็ได้ราคาเข้าที่ดีนะครับ ได้ราคาดีนะครับก็เลย win ไปนะครับไม้นี้3ไม้ครับผมแพ้1ไม้ ชนะ1ไม้นะครับ ก็มาดูไม้ที่4นะครับเดี๋ยว ผมก็จะวิเคราะห์แล้วก็ดูไปเรื่อยๆนะครับ จะเปลี่ยนคู่เงินไปเรื่อยๆนะครับดูว่าคู่ไหนมันพอที่จะน่าเล่นบ้างมี สร้าง pattern ให้ตรงกับระบบที่เราเทรดนะครับ วัน OTC ก็ จะ กราฟค่อนข้างจะ นิ่งๆตามสไตล์นะครับแต่ว่าเอาแนวนอนไม่ได้นะครับขึ้นหรือ <laughs> จะไปหรือจะกลับนะครับแต่ว่าก็นิ่งๆอยู่นะครับ ออเดอร์ที่4นะครับ ผมก็เห็นว่ามีแท่งก่อนหน้า ทะลุแนวขึ้นไปนะครับแท่งก่อนหน้าทะลุแนวขึ้นไปแล้วก็ได้มีการ reject กลับลงมามีแรงขายอยู่ข้างบนนะครับ เปิดอีกแท่งหนึ่งผมก็เข้าเลยนะครับมันมีการทำเป็น gap เปิดขึ้นไปด้วยนะครับ แท่งออเดอร์เปิดเป็น gap กระโดดเป็น gap ไปเปิดข้างบนนะครับแล้วก็กลับลงมา ก็กด delay ไปนิดนึงนะครับก็เลยมาติดต่ำหน่อยนะครับ ออเดอร์นี้ก็มาดูกันนะครับว่าจะ win หรือจะ loss นะครับ ถ้าปิดเป็นแดงได้ก็น่าจะ win นะครับโอเค ก็โอเคอยู่นะครับ จะเห็นได้ว่าเป็นเทรนใหญ่เป็นขาลงนะครับผม ขาลงแล้วมีการ กราฟได้มีการขึ้นไป test ข้างบนนะครับ ไป test แนวแล้วก็ กลับลงมา test แนวแล้วก็ทะลุขึ้นไปแล้วก็กลับลงมาอีกทีนะ โอเค4ไม้ชนะ3แพ้1นะครับไม้ที่5นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะครับไม้ที่5จะเป็นยังไงนะครับ วันนี้ก็วันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ที่ 27 นะครับ วันอาทิตย์ที่ 27 เดือนธันวาครับ ปี 2020 นะครับ ก็ใกล้ปีใหม่นะครับ เพิ่งผ่านคริสต์มาสมานะครับ ก็เป็นไงกันบ้างนะครับ เพื่อนๆไปเที่ยวไหนกันบ้าง <laughs> ผมก็อยู่บ้านฝึกเทรดอย่างเดียวนะครับ ไม่ค่อยได้ไปไหนเลยครับ ตอนนี้ฝึกซ้อมครับ ซุ่มซ้อมอย่างเดียวเลยครับ ก็เอาประสบการณ์ มาฝากครับ มาแบ่งปันกันนะครับ ก็ เพื่อนๆมือใหม่ๆนะครับ ก็ลองเข้ามาดูแล้วเอาไป ลองเทรดกันดูได้นะครับ ออเดอร์นี้ก็เข้าไปนะครับ ออเดอร์ที่ 5 ออเดอร์นี้จะเป็นเห็นว่า กราฟได้ทะลุแนวขึ้นไปนะครับ ทะลุแนวเดิมนะครับ แล้วก็ลงมา test ทะลุแนวต้านแนวเดิมก็ลงมา test อีกทีนะครับ เป็นแนวรับใหม่นะครับ เนี่ยแท่งแรกก็เกิดการ reject ขึ้นไปนะไปปิดเป็นแท่ง doji นะครับ แท่งออเดอร์เข้ามาในแนว เกิดการ reject อีกทีนึงนะครับ ผมก็เข้าออเดอร์ไปในแนวนะครับ ก็เลย ราคาได้พุ่งกลับขึ้นไปนะครับ ก็เลย win ไปนะครับ ไม้นี้ ออเดอร์นี้สวยมากเลยนะครับ จะเห็นได้ว่าตามตรงตาม pattern rejection ทุกอย่างนะครับ ตามเทรนด์ใหญ่นะครับ โอเคนะครับ 5 ไม้ ชนะไป 1 แพ้ไป 4 นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับวันนี้ ก็ แค่นี้นะครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ว่าเข้ามารับชมนะครับ เพื่อนๆมีใครมีคอมเมนต์ดีๆ ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ Giant Trader นะครับผม ขอบคุณมากครับ